โอ้โหเต็มตีน มารอลุ้นกัน ว่าเราจะรอดหรือจะร่วง ลื่นลื่น สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับช่องสายแบกกันเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็นะครับนะไม่มีอะไรทำก็จะไป หาที่นั่งปิกนิกก่อนนะครับนะทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยนะครับ <coughs> อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับนะ เราก็จะไปที่ คลองมะเดื่อกันนะครับจะไปหาที่นั่งเล่นแหละนะครับนะ ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับกับอีก50 นาทีแล้วอากาศค่อนข้างที่จะ ครึ้มๆนะครับนะสภาพอากาศฝน ตั้งเขาเหมือนจะตกนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามา อีกเหลืออีกประมาณสัก กี่กิโลไม่รู้ <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับทุกคน นานๆจะโผล่มาทีละคลิปนะครับ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> ไม่ใช่อะไรฮะช่วงนี้ก็งานก็ค่อนข้างที่จะ ยุ่งนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลา สำหรับวันนี้เราก็บินเดี่ยวมานะครับนะ <coughs> เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ แยกข้างหน้าของเรานี้นะครับนะ ที่แรกก็กะจะขึ้นเขาใหญ่นะแต่ไปทำมาไป <laughs> ไปบ่อยนะฮะ ก็เลย ไป นั่งเล่น ไปขี่รถเล่น ที่คลองมะเดื่อดีกว่า แล้ววันนี้ก็เป็น วันพุธนะครับทุกคน เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ เนื่องในวันจักรีนะครับนะเราก็ อยู่บ้านไม่เป็นเหมือนเดิม สุดท้ายเราก็แบกโต๊ะเก้าอี้มานะครับนะ ไปหาที่นั่งปิกนิกนะครับริม คลองมะเดื่อนะครับ คนเดียวนี่แหละโดดๆเลยนะครับนะ ทางด้านหน้าของเราก็จะเป็น เขาใหญ่แหละนะครับนะ ลูกนู้น ฝนน่าจะตกนะข้างบน อากาศน่าจะดีนะครับวันนี้ เอาละทุกคนเราก็ได้เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับนะ เข้าไป ข้างในเนี่ยนะครับคิดว่า สัญญาณมือถือไม่น่าจะมีนะครับนะ โอ้โหเต็มตีน มาอย่างมั่นใจ เต็มตีนเลยฮะทุกคน เอาเรื่องอะ มันไม่เหมาะกับการมาคนเดียวนะถ้าข้าม ไอ้นี่แบบนี้นะครับ ภาพแรก <laughs> นะ เพราะมันเสี่ยง <laughs> กับการที่จะล้มแปะนะครับนะทุกคนเพราะเรามาคนเดียว <laughs> เมื่อกี้ก็เกือบไม่รอดนะ โอเคเดี๋ยวเราจะกินกาแฟร้านนี้แหละนะครับ เอาละทุกคน ทีแรกว่าจะไม่ข้าม วันนี้มีเพื่อนแล้วนะ ลองลุย มารอลุ้นกัน ว่าเราจะรอดหรือจะร่วง ยืย
แล้วผม
ไปให้สุดมาชั่วโมงนี้เราต้องไปให้สุด
ไปให้สุดใช่ไหมพี่
ไหนๆเราก็มา option เต็มแล้วเราต้องลุย
ข้างหน้านี่แหละผมว่า
ก็ไปได้แหละนะครับนะทุกคนนะ ถ้ามีเพื่อน ทำไมถึงต้องบอกว่าต้องมีเพื่อนนะครับ เพราะเวลามันคว่ำมาเนี่ยจะได้มีคนช่วยยกนะ ถ้าล้มแปะมาเนี่ยนะครับ โอ้ย1 กิโล โอเค ถือว่าเรามาถึงแล้วนะทุกคนนะ
เวียนไปหมดแล้วผมอ่ะ
<laughs> มาถึงถือว่ารอด
มันมีข้างบนอีกนะพี่แต่ไม่รู้ว่ามันไปได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าข้างบนเขาทำยังไงกันบ้างแล้ว
ใช่ไหม อ๋อ มาถึงนี่ก็ถือว่ามาถึงแล้วแหละ
ใช่ มาถึงนี่ก็มาถึงแล้วล่ะพี่ ถ้าจะไปดูต้นมะเดื่อแหละที่เขาว่าอยู่
อ๋อต้นไหนต้นนู้น
เห็นที่เขาบอกว่าอยู่บนเขาเลยพี่บอกว่าจะข้ามไปชายแดนอะไรประมาณนี้
อ่ะทุกคน เดี๋ยว ถ่ายรูปแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะลงไปจอดถ่ายรูปตรงโน้นนะครับนะ ข้างล่างนี่แล้วก็จะออกไป ตอนนี้เวลา บ่าย 2:30 ถือว่าเรามาถึงแล้วนะครับนะ บังเอิญนะฮะมาเจอน้องไม่ได้นัดกันมานะ มาเจอกันที่นี่โดยบังเอิญนะจ๊ะ ถือว่ามาถึงแล้วนะจ๊ะ เกือบไม่รอดเหมือนกันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราออกไปร้านกาแฟด้านหน้าที่เราเข้ามานะฮะ นั่งอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินทางกลับแล้ว ใครจะพาผมมาแกงนี่ ถือว่า ไม่ได้ผล <laughs> เอา ลืมขาตั้งเฉย ไปทุกคน เส้นทางก็ลุยๆแบบนี้แหละนะครับทุกคนนะ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยต้องเป็นสไตล์วิบาก <laughs> อย่างเราก็มาได้แหละแต่ว่ารถมันจะหนักนะครับ และไม่ควรจะใส่ปี๊บมา <laughs> ถ้าใส่ปี๊บมามันก็จะทุลักทุเลเหมือนอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับนะ อ๋อ ออฟโรดออฟโรด รถคานด้วย โอ้โห ช่วง ทางมันเป็นหินมันก็จะขับยากหน่อยนะครับนะทุกคน ลื่นลื่น มองไม่เห็น มองไม่เห็นหิน <laughs> โอเครอดแล้ว นะทุกคน
พี่จะถ่ายรูปจะถ่ายรูปตรงไหน
ถ่ายแล้วจอดตรงนู้นละ
อ๋อไม่รู้ผมไม่เลย
เอาแล้วนะครับทุกคนก็จะกลับกันแล้วนะ ก็พอสมควรนะฮะเส้นทางก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องมีหลอกใคร หลอก เพื่อนสมาชิกมาแกงแล้วนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมา เดี๋ยวหลังจากออกนี้ก็จะเดินทางกลับเลยนะครับนะ ใส่ปี๊บมา3 ใบนี่ก็ ถือว่าไปได้นะ แต่ถ้าหนักกว่านี้ก็ <laughs> รอลุ้นนะฮะ จะรอดหรือจะร่วง เพราะส่วนมากอะถ้ามันเป็นหินแล้วมันจะขับยากนะหินลอยๆในน้ำเนี่ยนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันตรงคลองนู้นอีกทีนึง ว่าจะไปได้ไหม จะเหมือนขามาไหม <laughs> นี่แหละทุกคนปัญหาเราอยู่ตรงนี้ <laughs> ตรงไหนที่มันแน่นๆเดี๋ยวขอดูลายก่อนเดี๋ยวเดินลงไปดูลายก่อน ไปลงละไปเลยดีกว่า ได้อยู่ได้อยู่
เราต้องปล่อยให้มันลื่นทีเดียวพี่คิ้วมาแล้ว
ไม่ ถ้าลื่นแล้วมันสาย
ใช่ครับพี่
ปุ๊บคว่ำเลย
เมื่อกี้ผมมาพัดตึดตึดตึดแบบอยู่กลางทางเลย ปล่อยอย่างเงี้ยน้ำนี่โชกมาอย่างเงี้ย
แต่ถ้าน้ำเยอะก็ไม่ข้ามเหมือนกันถ้ามันไหลมาแบบเนี้ย เขาบอกว่าให้เลาะมาทางนี้ แต่ทางนี้มัน น่าจะมาได้ มีค่าเท่ากัน
พอๆกัน แต่เวลา
มัน
พอมันเริ่มสะดุดปุ๊บอ่ะพี่น้ำหนักมันเริ่มทิ้งไงพี่ เราต้องปล่อยให้มันนิ่งไปทีเดียว
<coughs> มันไม่เหมือนรถเล็ก <laughs>
อ่า
โอเคผ่าน
เรียบเลย
สบายปรือ เอาละทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันเลยนะครับนะ ก็นะครับอย่าลืมนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องสายแบกของเรานะครับนะนานๆจะโผล่มาทีครับสำหรับ1คลิป <laughs> ก็อย่าลืมนะฮะ ชอบก็ให้กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์นะครับนะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ